สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันพุธนะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ดินที่เราจัดสรรขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นโฉนด โฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้แบบว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจแปลงนี้ก็สามารถที่จะนัดวันโอนได้เลยนะคะ วางมัดจำแล้วก็โอนเลย หรือว่าจะไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินเลยก็สามารถทำได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราพาที่ทุกคนมาที่นี่เนื่องจากว่าเราคุยกันในเรื่องของการรวมโฉนดใช่ไหมคะ ที่ดินแปลงนี้มันมีหลายๆแปลงติดกัน ก็เลยเป็นตัวอย่างอันดีที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเห็นตัวอย่างของจริงนะคะว่าวิธีการรวมโฉนดเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งการรวมโฉนดในที่นี้ก็คือการรวมแปลงที่ดินนั่นแหละค่ะ คือมีหลายๆแปลงนะคะ จากหลายๆแปลงที่ดินแต่ละแปลงก็จะมีโฉนดแต่ละใบแยกกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราไม่อยากจะเก็บเอกสารหลายๆชุด เราก็จัดในการเราก็ทำโดยการมารวมกันซะเลยแบบนี้ค่ะ นี่เรียกว่าเป็นการรวมโฉนดนะคะ คือรวมจากแปลงเล็กๆรวมมาเป็นแปลงใหญ่ ยกยกตัวอย่างเช่น สมมติเรามีที่ดินอยู่ร้อยตารางวาสองแปลงแบบนี้ค่ะ ในร้อยตารางวาแต่ละแปลงก็จะมีโฉนดแยกกันใช่ไหมคะ โฉนดใบที่หนึ่งร้อยตารางวา โฉนดใบที่สองร้อยตารางวา เราไม่อยากจะเก็บโฉนดแยกค่ะ เราก็เลยจัดการรวมกันให้เป็นโฉนดใบเดียว ซึ่งในโฉนดใบเดียวก็จะกลายเป็นสองร้อยตารางวาแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นการรวมโฉนดนะคะ แต่ว่าความหมาย ลักษณะของการรวมโฉนดไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้เลยนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขแอบแฝงอยู่เหมือนกันว่าเราจะมีเงื่อนไขไหนบ้างในการรวมโฉนดนะคะ แล้วก็มันจะเป็นข้อดีแบบไหน มันจะเป็นข้อด้อยแบบไหนก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะจะมา มามาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ซึ่งการรวมโฉนดนะคะ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีถูกไหมคะ เพราะว่าสมัยก่อน คนสมัยก่อนก็จะมีเป็นเจ้าของที่ดินในแปลงใหญ่ๆเลย อาจจะเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่แบบนี้ค่ะ แต่ในสมัยปัจจุบันน่ะเนื่องจากว่าประชากรเยอะขึ้น ความต้องการที่อยู่อาศัยเยอะขึ้น ความต้องการที่ดินเยอะขึ้น ก็เลยทำให้ที่ดินถูกแปลงแบ่งเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยแบบนี้ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะอยากได้ที่ดินแปลงใหญ่อะทำให้แบบว่าเราก็ต้องมีการดูอีกทีเนาะ เอ๊ะแปลงเล็กกันนี้ของใคร แปลงนี้ของใคร กว่าที่เราจะได้รวมมาเป็นคนเดียวกันบางทีมันก็จะยาก พอไปยากเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ วิธีการที่จะทำให้แบบมันง่ายในการที่จะจดจำก็คือการรวมมาเป็นอันเดียวแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นสมัยปัจจุบันเนาะว่าการรวมโฉนดนะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าเราอะเป็นเจ้าของที่ดินเราสมมุติว่าเราเริ่มต้น เริ่มต้นจากการเก็บที่ดินแปลงเล็กใช่ไหมคะ เริ่มต้นจาก ห้าสิบ ตารางวา อาจจะมีอยู่ทำเลที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นพอเรามีกำลังเพิ่มอะค่ะ เราก็อยากได้ที่ดินเพิ่ม แต่แทนที่การอยากได้ที่ดินเพิ่ม เราจะต้องไปหาทำเลอื่นๆ วิธีง่ายที่สุดก็คือเราหาทำเลที่ติดกันแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ดูแลง่าย เพื่อจะได้ไปครั้งเดียวได้เห็นที่ดินทุกๆแปลงแบบนี้ค่ะ เมื่อเราซื้อสะสมในแปลงที่ติดกันหลายๆแปลงอะค่ะวิธีการอีกแบบหนึ่งก็คือการที่จะง่ายขึ้นก็คือนำทั้งหมดมารวมกันแบบนี้ก็จะเป็นวิธีแบบหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนใช้ในการถือครองที่ดินนะคะ เพราะที่ดินแปลงใหญ่ก็จะมีมูลค่าอีกแบบหนึ่งสามารถสร้างประโยชน์ได้อีกแบบหนึ่งค่ะ มันก็จะมีทั้งข้อข้อดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เงื่อนไขในการที่เราจะรวมโฉนดมีแบบไหนบ้าง อย่างแรกเลยนะคะสำคัญมากที่สุดเลย เจ้าของต้องเป็นคนเดียวกันค่ะ ในหลังโฉนดอะค่ะ เจ้าของที่ดินแต่ละแปลงที่ดินแต่ละโฉนดอะต้องเป็นคนเดียวกัน ไม่ว่าจะมีในหลังโฉนดจะมีชื่อกี่คน ทุกๆแปลงที่จะนำมารวมกัน ก็ต้องเป็นชื่อเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าแบบ พี่น้องจะมารวมกันเลยไม่ได้ คืออาจจะได้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องมีการตกลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะดีที่สุดเงื่อนไขที่ถูกต้องที่สุดคือที่ดินทุกๆแปลงที่จะเอามารวมกันค่ะ ต้องเป็นเจ้าของคนเดียวกันต้องเป็นเจ้าของที่เหมือนกัน อย่างเช่นชื่อบริษัทก็ต้องเป็นชื่อบริษัทเดียวกัน ถ้าหลังโฉนดแปลงนี้มีเจ้าของสามท่าน ทุกๆแปลงที่จะเอามารวมกันก็ต้องเป็นเจ้าของสามท่านเหมือนกันแบบนี้ค่ะ นี่คือเงื่อนไขแรกสำคัญมากๆ เลยต้องเป็นเจ้าของเดียวกัน เพราะว่าเวลาที่เราไปรวมโฉนดนะคะ เอกสารที่เราจะต้องนำไปที่สำนักงานที่ดินเวลาที่เราไปยื่นคำร้อง ก็จะเป็นเรื่องของ ก็จะมีโฉนดตัวจริงไปใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเจ้าของไปเอง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบเลยว่า เจ้าของหลังโฉนดเป็นชื่อคนเดียวกันไหม ถึงจะสามารถอนุญาตให้เรารวมโฉนดได้นะคะ นี่เป็นเงื่อนไขแรกเนาะ เงื่อนไขที่สองที่สำคัญอีกแบบหนึ่งคือแปลงที่ดินต้องมีพื้นที่ติดกันนะคะ พื้นที่ติดกันหมายความว่า แต่ละแปลงที่จะมารวมกันเนี่ยต้องมีข้างเคียงติดกัน ต้องมีหลักหมุดอันเดียวกัน ต้องมีหลักหมุดใดหลักหมุดหนึ่งในการเชื่อมโยงแต่ละแปลงเข้าหากันได้ ถึงจะสามารถรวมกันได้ เพราะเวลาที่เรารวมแปลงที่ดินขึ้นมาค่ะ แล้วออกโฉนดจากห้าจากเป็นการรวมโฉนดจากโฉนดสามแผ่นสี่แผ่นเป็นโฉนดแผ่นเดียวนั่นหมายความว่าพื้นที่ก็ต้องเป็นพื้นที่ผืนใหญ่ เลยจำเป็นที่ต้องให้ทุกๆแปลงที่เอามาเชื่อมโยงกันมามารวมกันนะคะต้องมีพื้นที่ติดกัน นอกจากจะเป็นเจ้าของคนเดียวกันแล้วพื้นที่ต้องติดกันด้วยนะคะเพราะว่าเวลารวมกันอ่ะผังรูปแปลงที่ดินมันก็จะเป็นผังแปลงที่รวมโฉนดแต่ละใบเข้าหากันนะคะมันเลยเป็นเงื่อนไขข้อที่สองที่สำคัญนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการรวมโฉนดดังนั้นท่านไหนที่จะมีแนวคิดที่จะรวมโฉนดเป็นแปลงใหญ่ก็อย่าลืมเงื่อนไขสองข้อนี้นะคะข้อแรกเลยก็คือต้องเป็นเจ้าของคนเดียวกันข้อที่สองคือต้องมีพื้นที่ พื้นที่ในแปลงที่ดินแต่ละโฉนดแต่ละใบเนี่ยติดกันค่ะถึงจะสามารถรวมได้ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าพื้นที่ไม่ติดกันแม้ว่าเป็นเจ้าของคนเดียวกันก็ไม่สามารถเราก็จะไม่ใช้คำว่ารวมโฉนดกันนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะ ครอบแปลงที่ดินครอบรูปที่ดินให้เป็นรูปเดียวได้ประมาณนั้นนะคะนี่คือเป็นเงื่อนไขที่สำคัญก่อนที่เราจะคิดรวมนะคะคราวนี้เรามาดูข้อดีข้อด้อยของการรวมนะคะ ข้อดีของการรวมแน่นอนเลยค่ะอย่างแรกคือที่ดินมันจะเป็นผืนใหญ่มากขึ้น พอเป็นผืนใหญ่มากขึ้นพอเป็นผืนเป็นแปลงใหญ่มากขึ้นขนาดแปลงที่ใหญ่มากขึ้น แปลงที่ใหญ่มากขึ้นก็จะมีข้อดีในด้านของอรรถประโยชน์สำหรับขนาดแปลงสำหรับหน้าแปลงสำหรับความกว้างของหน้าแปลงที่มากขึ้นแบบนี้ค่ะก็จะสามารถทำให้เราอะ ทำประโยชน์ภายในพื้นพื้นที่ได้มากขึ้นประมาณนี้นะคะนี่คือเป็นข้อดีหรืออีกข้อดีอีกแบบนึงคือในกรณีที่สมมุติว่าเราอ่ะอยากขายที่ดินแปลงหนึ่งอันนี้ในมุมของนายหน้าด้วยเหมือนกันนะคะเผื่อท่านไหนเอาไปเป็นทริคในการที่จะหาที่ดินเสนอนายทุนแบบนี้ค่ะ ก็ สมมุติเราไปเจอที่ดินแปลงหนึ่งมันอาจจะเนื้อที่มันอาจจะไม่เพียงพอหรืออาจจะไม่พอดีสำหรับ สำหรับความต้องการของลูกค้า สิ่งที่นายหน้าควรจะทำหรือคนที่ขายที่ดินควรจะทำก็คือลองสอบถามเพื่อนบ้านข้างเคียงแบบนี้ค่ะว่าสนใจจะขายที่ดินไหมสนใจจะรวมกันขายไหมแบบนี้ค่ะเพื่อให้ที่ดินผืนใหญ่ขึ้นเพื่อให้ตรงตามลูกค้าที่ต้องการพื้นที่บริเวณนั้นนะคะแบบนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกแบบนึงที่สามารถทำได้เหมือนอย่างตัวเรนูเคยทำเหมือนกันค่ะว่าที่ดินแปลงของเราเนี่ยบังเอิญแปลงที่เราต้องการขายมันอยู่ด้านในอยู่ในอยู่ในซอยคือต้องเลี้ยวเข้าไปในซอยอะค่ะถึงจะสามถึงจะสามารถเข้าไปในแปลงได้คราวนี้เราก็ทำโดยการที่เราไปเจรจากับแปลงด้านหน้าที่ต้นซอยปากซอยที่ติดถนนหลักไปด้วยอะค่ะก็ต้องไปถามเขาว่าเขาสนใจที่เขาจะขายที่ดินด้วยหรือไม่ถ้าเขาขายนั่นหมายความว่า เราก็สามารถพ่วงแปลงของเขากับแปลงของเราได้แล้วไปนำเสนอนายทุนแบบนี้ค่ะก็จะถือเป็นอีกข้อดีอีกแบบนึงนะคะหรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะเสนอขายที่ดินของเราได้สำหรับแปลงไหนที่อยู่ด้านในหรือแม้กระทั่งแปลงเราอยู่ด้านหน้าค่ะ อยู่ด้านหน้าบางทีลูกค้ามากระทันหันลูกค้าอยากได้แปลงนี้แหละแต่เนื้อที่มันมันมันเล็กมากมันทำไม่ได้หรอก เอ่อพี่ทำยังไงได้ไหมที่จะขยายขยายแปลงให้ใหญ่ขึ้นแบบนี้ค่ะเราก็เลยต้องใช้วิธีการเจรจากับแปลงข้างเคียงทีนี้การเจรจาแน่นอนละค่ะก็อาจจะมีปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างเนาะแต่เราก็ต้องเจรจาเรื่องความต้องการของลูกค้าแต่ละรายเสร็จแล้วเราก็ต้องแจ้งลูกค้าให้ได้ว่าโอเคนะแปลงของเราราคาเท่านี้แปลงของลูกค้าเท่านี้คุณอยากซื้อหรือไม่พอคุณซื้อแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณเป็นแปลงเป็นชื่อเดียวของคุณทั้งหมดแล้วคุณค่อยๆไปรวมโฉนดก็สามารถทำให้ที่ดินนะคะ มันมันเป็นรูปแปลงใหญ่อย่างที่อยากได้หรือถ้าไม่รวมโฉนดก็ปล่อยไว้ตามนั้นได้เลยแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเป็นอีกทางเลือกในการที่บริหารจัดการเรื่องของที่ดินนะคะแล้วก็เป็นข้อดีของการรวมแปลงนะคะแต่ข้อด้อยของการรวมแปลงอีกแบบนึงก็คือ เราจะต้องมองการไกลด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าการที่เรารวมแปลงเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์ของการรวมของเราเพื่ออะไร เพื่อให้ลูกค้าได้สนใจมากขึ้น หรือเพียงเพื่อรวมให้แบบบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าสมมุติเรารวมเพื่อเราไปตอบโจทย์ให้ลูกค้าบางรายแบบนี้ค่ะ ต้องมั่นใจดีๆว่าลูกค้าเขาเอาจริงๆ ลูกค้าตกลงซื้อกับเราจริงๆ เพราะว่าถ้าเราไปรวมเสร็จแล้ว ลูกค้ารายนั้นเปลี่ยนใจนั่นหมายความว่า เราอาจจะเสียสิทธิ์ในการที่เราจะขายแปลงย่อย หรือเราอาจจะเสียโอกาสในการที่เราจะทยอยได้เงินจากแปลงย่อยที่เรามีก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะก็ก็เลยมีจะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยเนาะของการรวมแปลงค่ะ แต่มองไปแล้วอะค่ะ แต่มองมองรูปการไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการที่ดินอีกแบบนึงนะคะ ที่ทำให้หลายๆท่านที่มีโฉนดหลายๆฉบับ มีที่ดินแปลงเล็กๆน้อยๆหลายๆหลายๆแปลงติดกันนะคะเพื่อจะให้ง่ายในการจดจำและก็เพื่อให้ง่ายในการที่เราจะบริหารจัดการพื้นที่ภายในนะคะ อีกมุมนึงที่เป็นข้ออีกมุมนึงนะคะ ที่เป็นข้อดีของการรวมแปลงอะค่ะ เราก็สนับสนุนให้ทุกท่านน่ะมี มีที่ดินเป็นของตัวเองเนาะโดยการถ้าเกิดท่านไหนไม่มีกำลังเยอะอะค่ะ ก็เริ่มจากแปลงเล็กๆนั่นแหละค่ะ แปลงเล็กๆห้าสิบตารางวาหรือร้อยตารางวาหรือแม้กระทั่งเล็กของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางเล็กของบางคนอาจจะสิบไร่แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเริ่มจากแปลงใดแปลงหนึ่งก็แล้วแต่ค่ะ การที่เราจะเพิ่มความ เพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มศักยภาพในการที่เราจะมีที่ดินหรือสมมุติว่าเรามีทรัพย์มากขึ้นมีกำลังมากขึ้นในการที่เราจะซื้อที่ดินแปลงที่สองแปลงที่สามอะค่ะอย่าลืมมองแปลงที่ติดกันนะคะแปลงข้างเคียงไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาหรือด้านหน้าหรือฝั่งตรงข้ามอะค่ะเพราะว่าการที่เรามีที่ดินแปลงใกล้ๆกันนะคะ แปลงติดกันก็ดีหรือแปลงใกล้เคียงกันก็ดีค่ะในอนาคตอะค่ะมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งในการเพิ่มอำนาจการต่อรองหรือเพิ่ม เพิ่มทางเลือกให้กับเราได้แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นอีกแบบนึงนะคะในการที่เราจะใช้ข้อดีของการรวมโฉนดนะคะไม่ต้องกังวลว่ามีที่ดินเล็กๆน้อยๆแล้วจะแบบดูแลบริหารจัดการยากขอให้มีขอให้เริ่มมีนะคะมันดีหมดนะคะสำหรับเรื่องที่ดินเนาะนี่ก็เป็นเรื่องของการรวมโฉนดนะคะสำหรับหลักฐานในการที่จะไปยื่นยื่นคำร้องขอรวมโฉนดก็จะมีโฉนดฉบับจริงนะคะแล้วก็มีเจ้าของตัวเจ้าของคนจริงอะค่ะเจ้าของที่ดินจริงๆก็ไปที่สำนักงานที่ดินได้เลยแล้วก็นำบัตรประชาชนไปด้วยค่ะก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะมาขอรวมโฉนดเจ้าหน้าที่ก็จะเช็คด้านหลังอะค่ะหลังโฉนดว่าเป็นชื่อเจ้าของคนเดียวกันไหมแล้วก็เช็คพื้นที่อีกทีนึงว่าพื้นที่ติดกันหรือไม่อะค่ะถ้าเกิดพื้นที่ติดกันปุ๊บก็โอเคก็จะสามารถที่จะทำได้ง่ายจากนั้นก็ยื่นคำร้องเสร็จก็รอคิวรังวัดคิวรังวัดเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะมาวัดพื้นที่โดยรวมนะคะแล้วก็จะทำรูปแปลงให้แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้โฉนดใบเดียวจากนั้นโฉนดใบเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บสะสมกันสามแปลงสี่แปลงก็จะรวมเป็นฉบับเดียวแบบนี้ค่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นการรวมโฉนดนะคะ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะหรือบางทีนะคะอีกแบบนึงสำหรับลูกค้าท่านไหนคือพูดในมุมของเรนูที่แบบว่า ทำที่ดินแบ่งขายมาบ่อยๆเนาะ อย่างยกตัวอย่างแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่รวมดั้งเดิมอ่ะเราเป็นหกไร่ ทีนี้เราก็มองว่าการที่เราจะหาลูกค้าซื้อที่ดินหกไร่เนี่ยมันเป็นเรื่องอาจจะใช้เวลานานเราก็เลยทำการแบ่งแปลงทีนี้พอเราแบ่งแปลงออกมาได้ประมาณสองร้อยตารางวาก็อาจจะมีลูกค้าบางรายอะค่ะบอกว่าอยากได้หนึ่งไร่คือมันคือสี่ร้อยตารางวาใช่ไหมคะเราก็เสนอลูกค้าไปว่าเอาอย่างนี้ไหมคะรวมแปลงไหมเอาแปลงแรกกับแปลงที่สองรวมกันก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปรวมโฉนดเป็นใบเดียวแบบนี้บางลูกค้าบางท่านอ่ะอาจจะไม่เข้าใจคำว่ารวมโฉนดแต่ว่าโอเคณวันนี้ค่ะเราก็เลยมาชี้แจงมาเลยอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังว่าการรวมโฉนดคือการรวมพื้นที่รวมรวมพื้นที่เข้าหากันเป็นแปลงเดียวกันแล้วก็เก็บโฉนดจากสองฉบับเป็นหนึ่งฉบับแบบนี้ค่ะมันทำง่ายสบายๆค่ะไม่ได้มีเงื่อนไขซับซ้อนเลยเพียงแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับสำนักงานที่ดินแต่ละที่เท่านั้นเองค่ะว่า รอบการรังวัดหรือความถี่ในการรังวัดหรือคิวในการรังวัดพื้นที่จริงแต่ละพื้นที่นานแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะไม่ไม่ยากนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือในมุมของแปลงที่ดินที่เรารวมกันออกมาเนี่ยค่ะสมมุติลูกค้าชอบพื้นที่ลูกค้าชอบทำเล แต่ว่าแปลงเล็กแปลงน้อยลูกค้าก็สามารถมองรูปแปลง สามารถสอบถามได้ว่าแปลงแปลงนี้กับแปลงแปลงนี้โฉนดใบไหนถ้ารวมแปลงแล้วรูปแปลงมันจะเป็นลักษณะไหนถ้ารวมแปลงแล้วมันจะได้หน้าแปลงกว้างขึ้นไหมถ้ารวมแปลงแล้วมันจะได้ทิศไปแบบไหนแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นเป็นข้อรายละเอียดปลีกย่อยลงไปที่ลูกค้าจะต้องดูอีกทีนึงว่าเราควรจะรวมหรือเราควรจะซื้อเราควรจะเอาแค่อันเดียวแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ การรวมแปลงที่ดินหรือการรวมโฉนดที่ดินนะคะก็ลองดูค่ะลองดูลองเอาไปปรับใช้นะคะเพราะว่าในเรื่องของที่ดินการซื้อการขายค่ะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีกฎตายตัวนะคะสามารถเจรจาสามารถคุยได้สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ในการเจรจาขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ข้อไหนไปเจรจากับเจ้าของที่หรือเราจะใช้ข้อไหนไปเจรจากับคนขายหรือกับนายหน้าแบบนี้ค่ะคือขอให้เรามีความรู้ขอให้เรามี ขอให้เราชอบแปลงที่ดินว่างั้นเถอะเราสามารถที่จะลองเจรจาดูได้ค่ะเสนอดูได้นะคะข้อเสนอของเราไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะคนจะสนองเราเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะนี่ก็เนาะว่าเอามาแชร์กันในเรื่องของการรวมโฉนดค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางตอนนี้ค่ะก็ โฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้วอย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะแล้วก็ใครเข้ามาดูในพื้นที่ค่ะก็จะสามารถเห็นแปลงที่ดินได้อย่างชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าเราเราทำรั้วสีขาวเล็กๆเอาไว้ให้ซึ่งรั้วสีขาวที่เห็น เห็นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตามเป็นตามรูปแปลงที่ดินเลยรูปแปลงที่ดินในโฉนดเลยเพราะว่าตรงนี้โฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถที่จะนัดวันโอนได้เลยไม่ต้องวางมัดจำก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้ายังมีเงินไม่พร้อมก็จองไว้ก่อนหรือมัดจำไว้ก่อนก็ดีนะคะจากนั้นก็ค่อยนัดวันที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินค่ะก่อนจะลากันวันนี้ค่ะเราพาไปดูพื้นที่โดยรอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงค่ะว่าการรวมโฉนดเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนนะคะไปดูกันค่ะ นี่อันนี้นะคะนี่ก็ อันนี้เป็นที่ดินแต่ละแปลงนะคะก็ลักษณะของแปลงของเราใช่ไหมคะสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยแต่แปลงนี้สองร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาแปลงด้านหน้าตรงนี้นะคะสองร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงนี้สองร้อยสิบลูกค้าบอกว่าอยากเอ่ออยากได้ที่ดินประมาณหนึ่งไร่แบบเนี้ยแต่อยู่ๆปุ๊บลูกค้าไม่เห็นว่าเอ้ยแต่ละแปลงทำไมมันไม่ถึงหนึ่งไร่บางท่านก็จะแบบนึกภาพไม่ออกเนาะหรือบางท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่าจริงๆมาเราสามารถที่จะซื้อสองแปลงติดซื้อสองแปลงติดหมายความว่าซื้อแปลงนี้ด้วยกับซื้อแปลงนี้ด้วยเราลองดูนะคะว่า แปลงนี้พอรวมกันมาแล้วข้อดีที่ได้คืออะไรเอ่ยข้อดีที่ได้คือเห็นไหมคะหน้าแปลงก็จะกว้างขึ้น นี่แหละค่ะอีกแบบหนึ่งข้อดีอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาเรารวมกันมาแล้วเนี่ยเราอาจจะมีข้อดีในด้านของความกว้างของหน้าแปลงเราอาจจะได้ผลประโยชน์ในด้านของทิศของแปลงเราได้อาจจะได้ประโยชน์ในด้านของรูปแปลงแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อดีของการรวมโฉนดที่มันที่มันจะมาพร้อมกับการที่เราแบบ รวมออกมาซื้อหลายๆแปลงรวมกันแบบนี้ค่ะคือเป็นข้อดีเลยนะคะเพราะว่าอย่างสมมติว่าท่านไหนที่ลงทุนที่ดินหรือท่านไหนที่ซื้อที่ดินอยู่บ่อยๆอะค่ะจะนึกภาพออกว่าทิศก็สำคัญขนาดแปลงรูปแปลงก็สำคัญ ความกว้างของหน้าแปลงก็สำคัญเหมือนกันดังนั้นเวลาเรารวมขึ้นมาค่ะเราต้องดูว่าเรารวมมาแล้วเนี่ยหน้าแปลงกว้างมากขึ้นไหม หน้าหน้าที่ติดถนนยาวขึ้นหรือไม่รูปแปลงมันสวยขึ้นหรือไม่ทิศของแปลงมันดีขึ้นหรือไม่แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นลักษณะของการพิจารณานะคะไม่จริงๆไม่ได้เป็นกฎตายตัวเนาะขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์ของแต่ละคนเหมือนกันค่ะว่าจะเลือกที่ดินไปทำอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ การรวมแปลงหรือการรวมโฉนดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในบางพื้นที่ที่แบบไม่มีพื้นแปลงใหญ่ให้เราเลือกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องใช้วิธีการแบบรวมแปลงเล็กๆมาแบบนี้ค่ะเพื่อจะให้จากรวมแปลงเล็กออกมาเป็นแปลงใหญ่ขึ้นมานะคะทำให้เราได้ ได้พื้นที่ตามที่เราอยากได้โดยส่วนใหญ่นะคะการรวมที่ดินแปลงใหญ่ๆอะค่ะเออการรวมที่ดินหรือการรวมโฉนดจะเกิดขึ้นในกรณีที่ ที่เราต้องการจะสร้างโครงการใหญ่ๆขึ้นมาอย่างเช่น ในบางพื้นที่ต้องการพื้นที่ทำบ้านจัดสรรเป็น สี่สิบห้าสิบ ไร่หรือเป็นร้อยไร่แบบนี้หรือต้องการทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมหรือต้องการพื้นที่ทำสนามกอล์ฟแบบนี้ค่ะซึ่งพื้นที่แปลงใหญ่ที่เป็นเจ้าของเดียวอ่ะบางทีหายากแล้วในสมัยปัจจุบันใช่ไหมคะเพราะว่าที่ดินมันถูกเปลี่ยนมือกันมาหลายทอดกันมาแล้วดังนั้นนะคะ การรวมโฉนดหรือการรวมแปลงอีกแบบหนึ่งก็คือการต้องไปเจรจากับเจ้าของแต่ละคนเพื่อรวมกันให้ได้แปลงใหญ่อย่างที่อยากได้ค่ะนี่ก็เป็นอีก วิธีหนึ่งในการที่เราจะสามารถได้ที่ดินแปลงใหญ่นะคะในการรวมโฉนดเนาะ ก็หวังว่าวันนี้ที่เราคุยกันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะในการที่จะลองปรับ ปรับที่ดินที่เราถือครองหรือเลือกซื้อที่ดินที่เรากำลังจะสนใจประมาณนี้ค่ะเผื่อได้เอาไปใช้งานนะคะก็คือสรุปรวบยอดการรวมโฉนดก็คือการรวมที่ดินหลายๆแปลงเข้าเป็นแปลงเดียวกันแล้วก็จากโฉนดหลายๆฉบับให้มันเป็นฉบับเดียวรูปแปลงก็จะเป็นรูปแปลงที่รวมกันมาแล้วแบบนี้ค่ะ เนาะนี่ก็เป็นเรื่องของการรวมโฉนดนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ท่านไหนที่อยากได้เป็นไร่อะค่ะหรือสองไร่ก็สามารถรวมได้นะคะรวมแปลงนี้กับรวมแปลงนี้แล้วก็แปลงด้านหลังก็รวมเป็นแปลงเดียวกันข้อดีที่จะได้ก็คือความกว้างของหน้าแปลงก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ทิศของหน้าแปลงก็สามารถเลือกได้เพราะว่าแต่ละแปลงก็จะมีด้านหน้าแปลงอะค่ะแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันพอเรารวมกันมาแล้วเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้จากการรวมก็จะได้ทั้งความกว้างของหน้าแปลงได้ทั้งถนนหน้าแปลงได้ทั้งทิศของหน้าแปลงแบบนี้ค่ะก็จะเป็นข้อดีให้เราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษาท่านไหนสนใจที่ดินขนาดสองไร่ก็เนี่ยค่ะรวมแปลงได้หรือต้องการแค่สองร้อยกว่าตารางวาก็ซื้อไปแปลงเดียวได้ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นเนาะ แปลงสองร้อยห้าสิบสี่ตารางวาเดี๋ยวเราพาเดินดูนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ตารางวาตอนนี้เราขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านหรือซื้อที่ดินเก็บนะคะแปลงสองร้อยห้าสิบสี่ตารางวาตอนนี้ราคาพิเศษมากๆเลยจากเดิมเนี่ยเราขายอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวาก็ตกประมาณสองล้านสองแสนบาทตอนนี้เราลดราคาลงมาให้ถึง สี่แสน เลยนะคะ เหลือแค่หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ แปลงสองร้อยห้าสิบสี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นถนนภายในนะคะเราทำไว้ที่แปดเมตร เนาะแล้วก็เสาไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลง ท่อประปาก็อยู่หน้าแปลงเหมือนกันนะคะแปลงสองร้อยห้าสิบสี่เป็นแปลงด้านใน ด้านในโครงการนะนะคะก็จะมีถนนแปดเมตรมาชนแปลงพอดีนะคะอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะสองร้อยห้าสิบสี่ตารางวานะคะ นี่เลยค่ะแปลงนี้ นี่ รูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปแปลงไว้ให้อีกทีนึงนะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาดูก็จะสามารถเห็นรูปแปลงตามแนวรั้วที่เราทำไว้ให้ นะคะแปลงนี้เรา ทำทำรูปแปลงตามรูปโฉนดไปเลยค่ะลูกค้าสามารถเช็คระยะได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ก็เกือบหนึ่งไร่ค่ะ เนี่ยแปลงนี้ก็เกือบหนึ่งไร่แล้วก็แปลงนี้ก็สองร้อยสิบตารางวาแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจัดสรรเป็นที่ดินแบ่งขายขึ้นมานะคะ แต่แปลงนี้มีลูกค้าจองไปแล้วกำลังยื่นแบบก่อสร้างนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้เรามาคุยในเรื่องของการรวมโฉนดเลยค่ะก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพจริงเนาะว่าเวลาที่เรารวมกันนะคะเราก็จะเอาพื้นที่แต่ละแปลงต่างๆนะคะมารวมเป็นอันเดียวคือรวมโฉนดเป็นใบเดียวแล้วก็สามารถที่จะทลายกำแพงที่อยู่ระหว่างแปลงออกได้เลยนะคะ ข้อสำคัญคือเวลาเรารวมไปแล้วเห็นไหมคะ ด้านหน้าแปลงก็จะได้หลายหลายด้านมากขึ้นหรือว่าขนาดความกว้างของแปลงก็จะกว้างมากขึ้นแบบนี้ค่ะนี่เรียกได้ว่าเป็นเป็นประโยชน์ที่ได้จากการรวมเกิดขึ้นนะคะหรือบางครั้งนะคะข้อดีอีกบางแปลงข้อดีอีกแบบหนึ่งของการรวมโฉนดนะคะที่หลายๆท่านอาจจะนึกไม่ถึงเนาะ เป็นทริคเอ่อไม่ใช่เป็นทริคเป็นเป็นหลายเป็นวิธีที่แบบบางคนที่เขาแบบซื้อที่ดินบ่อยๆแล้ว เขานึกภาพได้ออกอะค่ะยกตัวอย่างเช่น เราไปเจอที่ดินแปลงหนึ่ง เราไปเจอที่ดินแปลงหนึ่งเป็นที่ดินตาบอด เป็นที่ดินตาบอดความหมายของที่ดินตาบอดก็คือที่ดินที่แบบว่า ไม่มีทางเข้าทางออก เนาะมันอาจจะเกิดจากสมัยก่อนอ่ะการแบ่งของ ปู่ย่าตายายของเราอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องมีถนนทางเข้าใช่ไหมคะจะแบ่งแบ่งลูกแบ่งหลานไปคนนี้เอาหน้าคนนี้เอาหลังแบบนี้ค่ะไม่ไม่ได้นึกถึงทางเข้าแต่ว่าพอเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆค่ะเกิดเป็นที่ดินตาบอดขึ้นมา ไม่มีทางเข้าออกคราวนี้ข้อด้อยของที่ดินตาบอดคืออะไรรู้ป่ะคะ มันไม่มีทางเข้าทางออกมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันดี พอราคามันดีเสร็จปุ๊บสำหรับคนไหนที่ที่คร่ำหวอดในการซื้อที่ดินอยู่แล้วอะค่ะอย่ามองว่า มันไม่มีค่านะคะมันมีค่าตรงที่ราคาหนึ่งเราสามารถต่อรองราคาได้แต่ก่อนที่เราจะไปต่อรองราคาเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเอ้ยเราจะไป ไปใช้ทางไหนในทางใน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 การที่เราจะสามารถไปซื้อเพิ่มเพื่อจะเป็นทางออกแบบนี้ค่ะ แปลงที่เราซื้อเป็นทางออกหรือแปลงที่มีพื้นที่ติดกับที่ตาบอดอ่ะมันอาจจะมีราคาที่ดีกว่าหรืออาจจะราคาสูงกว่าแต่เราอย่าลืมลองถัวเฉลี่ยราคากันดูอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ดินตาบอดในราคาไร่ละสองล้านสมมุตินะคะแต่ที่ดินแปลงข้างหน้าเนี่ยเขาขายกันที่สิบล้านแบบเนี้ยเราลองมาถัวเฉลี่ยดูจะทำให้เราได้ราคาที่ดินเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันถูกลงใช่ไหมคะพอพอมารวมแปลงเป็นแปลงใหญ่ขึ้นนะคะก็จะสามารถทำให้แบบที่ดินเราจากเดิมเนี่ยแปลงเดียวเป็นตาบอดพอรวมกับอีกแปลงนึงมันจะทำให้เป็นที่ดินผืนใหญ่ขึ้นก็จะสามารถสร้างมูลค่าได้ ได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนี่ก็คือเป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งของการรวมแปลงนะคะดังนั้น เวลาที่ หลายๆตำราบอกว่าเออที่ดินตาบอดอย่าไปซื้อแต่จริงๆมันมีทางออกสำหรับที่ดินตาบอดด้วยเหมือนกันถูกไหมคะดังนั้นลองใช้ข้อดีของการรวมโฉนดอันนี้นะคะไปลองศึกษาดูนะคะว่าที่ดินตาบอดแปลงนี้เราจะสามารถหาทางออกแปลงไหนได้บ้างแล้วแปลงที่เป็นทางออกแปลงที่ติดกับถนนเนี่ยเขาขายหรือไม่นะคะลองเจรจาดูก็เป็นอีกแบบนึงเป็นอีกข้อดีของการรวมโฉนดนะคะลองดูค่ะเผื่อเผื่อท่านไหนที่กำลังเจอหรือเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกนะคะกลยุทธ์ในการหาที่ดินตาบอดแล้วก็ไปเลือกซื้อแปลงที่ติดถนนอีกทีนึงอะค่ะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเฉลี่ยราคาที่ดินแล้วมันได้ราคาที่ดีขึ้นนะคะลองดูอย่างตัวหนูเองก็เคยทำเหมือนกันค่ะก็มีบางแปลงเหมือนกันอย่างแปลงนี้จริงๆไม่ใช่ที่ดินตาบอดเนาะแต่ แต่แปลงเดิมอะค่ะ ทางเข้าค่อนข้างเล็กมากเลยประมาณแค่สี่เมตรแบบนี้ค่ะแต่โอเคระยะจากหน้าถนนมาถึงแปลงเนี่ยมันน้อยมันน้อยมากมันมันระยะมันไม่ไกลอะค่ะแล้วมันเป็นเส้นตรงเราก็เลยใช้วิธีโดยการไปขอแบ่งซื้อแปลงข้างเคียงแล้วก็ค่อยมารวมมารวมเออให้เขาแบบเราไปขอซื้อเพื่อขยายถนนแล้วก็ ให้เขายกเป็นสาธารณะแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่เราใช้ในการเลือกซื้อที่ดินในการ กำจัดข้อด้อยของที่ดิน ให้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 มันเป็นมูลค่าที่ที่ที่ ให้มันสามารถสร้างมูลค่าได้นะคะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเพราะว่าถ้าหลายๆท่านบางทีเราไปเจอลูกค้าบางรายที่เขาไม่ โอเคมันอาจจะต้องใช้บริหารจัดการมากขึ้นอะเนาะแต่ว่ามันทุกอย่างมันมีการมันมีทางออก ทุกอย่างมันสามารถปรับได้ ทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้นะคะ ในข้อด้อยของที่ดิน เราถึงพยายามจะบอกทุกคนว่าที่ดินทุกแปลงมันมีมูลค่า ที่ดินทุกแปลงสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากไหนคะจากความคิดของเราเอง จากความสามารถของเราจากความรู้ของเราเอง หรือถ้าเราไม่มีความรู้อะค่ะ เราก็สามารถศึกษาจากหลาย ๆ สื่อ ดูจากอินเทอร์เน็ต ดูจาก Google ดูจาก YouTube มีหลาย ๆ ช่องเลยค่ะ ให้ความรู้ในเรื่องของที่ดิน อย่าได้กลัวในการลงทุนเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าเราไม่ลงมือเอง หรือเราไม่ลองเป็นเจ้าของที่ดินเองสักหนึ่งแปลงค่ะ เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า พอเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นตามมานะคะ หรือมันจะมีความรู้สึกแบบไหนในการที่เราจะเป็นเจ้าของที่ดินแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ้าเราได้เริ่มหนึ่งแปลงแล้ว แปลงที่สองแปลงที่สามก็จะตามมาค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉาง ก็อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ เรามีหลาย ๆ แปลงให้เลือก เรามีหลาย ๆทำเลให้เลือก เรามีหลาย ๆ ราคาให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็มีโอกาสได้นำเสนอที่ดินให้หลาย ๆ คนที่อยากเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ฝากพื้นที่บ้านฉางไว้ด้วยค่ะ ก็ในเพจของเราก็จะมีหลาย ๆ แบบให้เลือกด้วย รวมทั้งบ้าน รวมทั้ง ตึกแถวด้วยนะคะ มีหอพักด้วยนะคะ สนใจอันไหนก็ติดต่อเรามาได้หมดค่ะ ราคาที่ลงไปก็จะเป็นราคาเริ่มต้นที่เจ้าของที่ดินเสนอมานะคะ แต่ลูกค้าพอใจที่เท่าไหร่ หรือลูกค้ามีความพร้อมที่เท่าไหร่ สามารถต่อรองกันได้ค่ะ การซื้อการขายทุกอย่างต้องมีการเจรจาต้องมีการต่อรองอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าแต่ละฝ่ายจะไหวที่เท่าไหร่นะคะ ลองดูค่ะ ชอบแปลงไหนก็สอบถามเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ